สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะ Undertale Gaming ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมอยู่กันในเกมนี้เว้ย Sans นี่เป็นวิธีการอ่านออกเสียงตัว S นะครับ อย่าลืมที่จะไปอ่านออกเสียงตัว S แบบนี้ต่อหน้าอาจารย์ และอาจารย์จะหวดหน้าให้ทีนึง โดยเกมนี้ผมเป็นเกมแนว Piggy เว้ย แต่ว่าคุณนั้นจะได้รับบทเป็นตัวละคร Sans ใน Undertale เลยนะเว้ย ดูดิ มันหล่อจริงๆเลยว่ะ เกมนี้เขามีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เขาบอกว่าเรานะครับเป็นกลุ่มในตำรวจ 7 คนเว้ยที่ไปสำรวจโลกใต้ดิน แต่ว่าสถานที่นี้ดันมีโครงกระดูกตัวหนึ่งก็ผมที่ไม่อยากจะให้เรานั้นเห็นมนุษย์อีกคนหนึ่งซึ่งโครงกระดูกตัวนั้นก็คือ Sans นั่นเองคุณผู้ชม ส่วนมนุษย์อีกคนหนึ่งเดี๋ยวมันชื่ออะไรวะ ชื่อเธออ่านว่ายังไงวะ ฟริกเหรอใช่ไหมถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวผมที่หน้าตาไร้อารมณ์ที่สุดนะครับตั้งแต่กูเคยเห็นมาเลย หน้าตาไร้อารมณ์จริงๆเนี่ยแต่ถึงจะไร้อารมณ์ยังไงนะครับเธอก็เป็นตัวเอกของเรื่อง Undertale อยู่ดีเนาะ เห็นไหมบอกแล้วน่าสนใจเดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันเลยครับ เอาแล้วไงกูเจอปัญหาเลยครับเกมนี้เล่นกูละอย่างแรกเลยเกมนี้ไม่มีบอทเว้ยคุณต้องเล่นกับ player เท่านั้นและ player เกมนี้เล่นน้อยมากเกมนี้มันมีหลาย chapter นะครับกูอยากจะเริ่มเล่นตั้งแต่ chapter 1แต่ปัญหาก็คือมันไม่มีคนเลือก chapter 1เนี่ยสิและนี่กูเกิดที่ไหนวะเนี่ยเวลาเหลือประมาณ4นาที บอกได้เลยนะครับว่าไม่รู้เรื่อง นี่ครับผมเจ้าหมอนี่นะครับได้รับ bad time ไปเรียบร้อยได้รับช่วงเวลาดีๆของชีวิต อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น chapter 1มั้งไม่เห็นมี item อะไรให้กูเก็บเลยเอ้ยนี่ไง item เต็มไปหมดเลย แม่เจ้ามีค้อนแล้วก็มี blue key เอาค้อนติดตัวไปดีกว่า Hello guys มีใครอยู่ตรงนี้ไหม ว้าว Sans ตาย คืออะไรวะ Sans ออกจากเกมแล้ว Sans ตายช็อก <coughs> จบเลยกูยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย นี่ครับคุณผู้ชมเกมนี้เราสามารถซื้อ skin Sans ได้ด้วยเว้ย Sans แบบเบคอน อันนี้อะไรเนี่ยทาโก้ Sans <laughs> ถ้ามันไปได้ก็อยากจะลองเล่นเป็น Sans ดูสักครั้งหนึ่งนะครับเราสามารถกด setting ได้ setting ก็ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลยเนี่ยเห็นไหมกูอยากจะเลือก chapter 1แล้วมึงแม่งก็ไป chapter 5กันหมดทุกคนแสดงว่ามันต้องมีสุ่มคนหนึ่งใช่ไหมที่จะต้องเป็น Sans หรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น no เกือบตกไปแล้วเกือบได้เริ่มเล่นใหม่ เก่งจังเลยนายเดินไปเลยเราจะเอาใจช่วยนี่ไงมีประตูด้วยแม่งโคตรแจ่มเลยมี hammer ซึ่งเพื่อนกูแม่งแย่งกูไปหมดเลย Sans ปรากฏตัวแล้ว เอ้า Sans ตายอะไรวะ กูยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย Sans ปรากฏตัวปุ๊บตายจบนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเล่นกันละคืนนี้ เล่น chapter 1ครับ chapter 1บอกให้เล่น chapter 1ไม่มีใครสนเลยไปสโนดินกันเลย Dude dude กูจะเล่นด่าน Ruins โอ้โอโอ้โอแถวนี้มี item หรือเปล่าครับ ผมว่ามีอ่ะแต่ผมไม่ทันเขา เขาแม่งแท็บไปหมดเลยเว้ย แล้วตรงกล่องคริสต์มาสตรงนี้มีหรือเปล่า ไม่มีเลย ตรงนี้ต้องใช้กุญแจสีแดงต้องใช้สีชมพู สรุปกูเข้าอะไรได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอนี่มีกุญแจสีแดง เอาละคุณผู้ชมเราจะตามเข้าไป นี่ครับเขาเป็นแบบ speedrunner คุณผู้ชม ถ้าจำไม่ผิดกุญแจสีแดงต้องมาเปิดบ้านหลังนี้ เข้าไปเลยเข้าไปเลย yes ว้าว Sans ตาย เอาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดไม่มีใครอยากเล่นเป็น Sans มึงให้กูเล่นเป็น Sans ก็ได้นะเว้ย คือ Sans กดออกจากเกมอย่างรวดเร็ว 3-4 รอบละ กูยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย กูพูดจริง ตรงนี้มันเปิดไม่ได้ เอ้า เปิดได้ เปิดไม่ได้ ต้องใช้กุญแจ no stop กูสะดุ้งหมด นั่นไง Sans มาแล้ว ว้าวเดี๋ยวมึงได้รับ bad time เต็มๆเลยนั่นน่ะ No Sans please please Sans stop นั่นแหละ Sans ฆ่ามัน ฆ่ามันตายให้หมด What the heck is that? Wow What is this? Sans มาแล้วว่ะ เปิดเพลงไล่หลังกูมาเลย ทำไมกูเข้าเกมทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย เพื่อนนายตามเจ้าหมอนั่นเข้าไปเลย ทำไมต้องตามกูฟะ นี่ไงล่ะกูเก่ง โอเค เพื่อนใช้กุญแจเปิดเข้าไป ว่าแต่ที่นี่เป็นที่ไหนวะเนี่ย อันนี้เป็น chapter 5 นะครับ ซึ่งผมเข้ามาปุ๊บ กลางเกมกูก็เจออะไรแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาปืนมายิง Sans ได้ไหมเนี่ย มึงไม่ต้องเปิดเพลงไล่หลัง Sans นั่นแหละใช้ปืนยิง <laughs> Sans ตาย เฮ้ย เพื่อนเรามี green key แล้ว เยี่ยม Sans ตาย เดี๋ยวเกมนี้มันอะไรวะ คุณผู้ชม ถ้าเกิดเราไม่เล่นกับบอทอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้เว้ย คนจะออกกันเยอะมาก คือกูยังไม่ทันได้แบบสัมผัสความมัน Come on อะไรวะ พวกเราเกือบหนีออกไปได้แล้ว ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องเล่น chapter 1เว้ย No please yes chapter dude chapter 5 ถูกเลือก Wow very nice wow ในวันนี้นะครับ อย่างน้อยๆ ผมอะขอแค่ชนะหนึ่งรอบก็พอ จริงๆ กูไม่จำเป็นที่ต้องเล่นเป็น Sans เลย โอ้โห เพลงไล่หลังกูมาเลย เฮ้ย ตรงนี้มีไม้ยัง มีไม้ละ ใช้คีย์การ์ดเปิด Sans ตาย เห็นไหมกูบอกแล้ว จริงๆเราเปลี่ยนชื่อผมจาก Sans นะครับเป็น Sans Dead ใช่ ชื่อนี้เหมาะสำหรับเกมนี้มากกว่า Sans Dead หรือว่า Sans ออกนอกเกม แล้วกูก็เป็นฝ่ายชนะแบบงงๆ อันนี้น่าจะเป็นชื่อที่เหมาะสำหรับเกมนี้มากกว่านะครับ คุณผู้ชมรู้อะไรไหมเกมนี้แม่งขายเครื่องติด speed ด้วยเว้ย เป็นเกียร์ เออว่ะ ลองซื้อดู ลองซื้อดู ซื้อไฟฉายด้วย เอาไว้ส่องหน้า Sans นะครับ Sans จะได้ตาบอดตาย เฮ้ย เอาว่ะ แม่งมีคนเล่น chapter 1 ด้วย แต่กูไม่ได้เล่นเป็น Sans นะ แล้วกูก็มี speed ด้วย ว้าว ว้าวแป๊บนึงเจอค้อน ว้าว นี่เจอปืน ปืนนี่เอาไว้ยิง Sans โดยเฉพาะนะครับ แต่ผมกลัวว่า Sans แม่งจะกดออกจากเกมก่อนอะเอาละ เอาไม้ตรงนี้มา นี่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  อันนี้ต้องใช้ทาง สุดยอด ต่อไปคีย์การ์ด มีใครเก็บคีย์การ์ดมาหรือยังอะเดี๋ยวผมดูก่อน มีคนเก็บคีย์การ์ดไปแล้ว ไม่จริง เฮ้ย อันนี้ key สีเขียว ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะ แสดงว่าต้องมีคนตายตรงนี้คุณผู้ชม ไม่ไหวว่ะ ผมต้องรีบ speedrun ละ เกมนี้ Sans จะชอบกดออกนะครับ ไม่รู้ทำไม นี่ต้องการสีฟ้า อันนี้มีสีแดง เราเอาสีแดงไปด้วย โอเค สีแดงน่าจะอยู่สักที่หนึ่ง ตรงแถวนี้หรือเปล่า กูก็ไม่เคยเล่น เฮ้ย เจอสีฟ้า ของก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นเว้ย ถือว่าใช้ได้ นี่มีสีชมพูสีชมพูไปนะครับ เล่นงงงสไตล์คชา สุดยอดมาก นี่สีแดง จำเอาไว้ก่อน สีแดงต้องใช้ตรงนี้ คือถ้าเรามีไอ้ speed อันเนี้ย ถือว่าใช้แบบคล่องมากๆ สีชมพู ขนาดนี้นี่กูควรที่จะผ่านได้แล้วมั้งเพราะอะไรไหมกูอะเก่งเกินไป แล้วมึงเอา Sans มาให้กูเนี่ยนะ โอเค ตรงนี้ อู้มันเป็นบ้านเหรอ ใช่แล้วนี่มัน chapter แรก เฮ้ย ทางออกอยู่ตรงนี้ ทางออกอยู่ตรงนี้ แต่เราจำเป็นที่ต้องมีค้อน แล้วก็เจ้าหมอนี่ กูว่าล่อ Sans มาให้กูชัวร์ๆกูเกลียดมึง เพื่อน นั่นไง Sans Sans มาแล้ว Sans มาแล้วมันสวิงโอ้โห ติด speed จังหวะนี้ <laughs> เฮ้ย ตรงนี้ก็มีปืนเหมือนกันไอ้ยปืนปืนฮึบยิงไงล่ะ Sans stun ไปสิ Sans จะต้องปวดหัวกับสิ่งนี้ Sans จ๋า Sans ทางนี้ please หันหน้ามาทางนี้ please Sans ฮึบยิงแม่งเลย <laughs> ตรงนี้ต้องใช้ค้อน แต่เพื่อนเราน่าจะมีค้อนนะคุณผู้ชม คือกูไม่ได้ค้อนสักทีเว้ยคุณผู้ชม เนื่องจากไอ้พวกป๊อตพวกเนี้ยมันไม่ยอมออกมา แล้วอย่างนี้กูจะผ่านได้อย่างไร กูถามจริง นั่นแหละมันไปไล่คุณผู้หญิงตรงนู้นละ ขอร้องเอา hammer มาให้กู เอา hammer มาให้กู ไอ้ขาวๆตัวเนี้ยเอา hammer มาให้กูมันเอาให้กูไม่ได้ เนี่ยตรงเนี้ยช่วยเปิดให้กูที ใช่แล้วตรงนี้แหละ แม่เจ้า กูใช้เวลานานมากกว่า 500 ปี Please dude please กูจะได้ผ่านสักที please ขอร้อง Sans มึงอย่ากดออกระหว่างเกม กูใช้เวลาเล่นนานมาก กูผ่านแล้วผ่านแล้ว <laughs> แทบแทบแทบโอ้โห เล่นนานมาก แล้วผมจะไม่เล่นเป็น Sans ด้วย กูบอกเลย กูเกลียดตัวขาวๆ ไหนตัวขาวๆ มาให้กูด่าหน้าสักทีหนึ่ง มันยื้อเวลานานมาก แทนที่เราจะผ่านตั้งแต่ตอนแรกแล้ว แกไม่มีสิทธิ์มายึดเอา hammer ไปคนเดียว มันจำเป็นที่จะต้องใช้ เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ในคลิปนี้มีประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะลองเล่น ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกัน อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปลองเล่นเอง กู no comment <laughs>